งามเหตุไหนความทำตัวเยอะ นักหนา ปวดจะเป็นหงทองลอยฟองฟ้า ยามปักษาพวกเดียวกันว่าทำเพียงดิน สักจะเป็นหงทองโสภา แต่สักนั้นนาเจ้ามีค่าเพียงตักเป็น อวดทะเยอทะยานเหือลอยสู่เยี่ยมเมพินเหยียดยามชาวเห็นบอยบินการหัวไม้หัวเกล
อ่าลูกเพจฮะพร้อมไหมฮะ
อย่า นักเลยหงเจ้า
ลูกเพจนะฮะเข้ามาแล้วก็
อาแล้วจะเหงา
กดไลค์กดแชร์กันหน่อยนะครับ
ตกเอาเศร้า
คอมเมนต์กันหน่อยว่าภาพชัดเสียงชัดไหมวันนี้เรามาอยู่กันที่
เพราะเจ้านั้นไม่กลัวเกรง
มูลนิธิวัยวัฒนานิวาสนะครับ เป็น สถาน
เหยียดหยามกันเองว่าเป็นปักษาที่ต่ำวง
สงเคราะห์คนชรานะครับที่สมุทรปราการ อันนี้ที่เราได้ดูกันอยู่นะครับเป็นเพลง
โอเจ้าหงฟ้าเอ้ยโส
ให้ลูกเพจได้ฟังฮะ
พี อย่าทนงนักเสคิดดูให้ดีนะห้อง หากลมบนพัดพาฝนฟ้ากระนำเปียกองพาดมาทลาลงหงเอ้ยปีกหักและจะโทษใคร อย่ายิ่งนักเลยหงเจ้า พาดแล้วจังเหงาซบเศร้าเศร้าทวงเอง เพราะเจ้านั้นไม่กลัวเกรงเหยียดหยามกันเองว่าเป็นปักษาที่ต่ำวง โอ้เจ้าหงฟ้าเอ้ยโสภี อย่าทนงนักเสคิดดูให้ดีนะหง หากลมบนพัดพาฝนฟ้ากระนำเปียกองพาดมาทลาลงหงเอ้ยปีกหักและจะโทษใคร
สุดยอดครับผม สุดยอด สุดยอดเลยอันนี้คือคุณลุงคุณลุงบวรศักดิ์นะครับ อ่าเดี๋ยวเราฟังกันต่ออีกเพลงหนึ่งฮะ วันนี้อย่างที่บอกเราอยู่ที่มูลนิธิวัยพัฒนานิวาสนะฮะสถานสงเคราะห์คนชรานะครับ
ฝากเอาสวนแตงแห่งเมืองสุพรรณชื่อเสียงน้องมาลือลั่นดังโจดจันกันทั้งทั่วกรุงเพราะเขาประกวดเทพีสวนแตงดาวรุ่ง ภาพเจ้ามาถึงกรุงเจ้าจึงพุ่งสู่ความสนใจ ฝากเอาสวนแตงเปลี่ยนแปลงศักดิ์ศรีข่าวภาพน้องเป็นเทพีทำให้มีชื่อเสียงเกลิกไกล เสียงหนังสือพิมพ์แมวมองหมายปองเจ้าไป สู่ดารายิ่งใหญ่สู่กลิ่นไอของความลาวัน ข่าวสังคมเขาชมไม่ต่างวิทยุต่างๆมีคนขอเพลงให้ฟังทั้งวัน กลัวเจ้าเพลินจนลืมสุพรรณสวนแตงแหล่งเล่ารักมันเฝ้าคอยว่านให้เจ้ากลับไป สาวสวนแตงแห่งเมืองสุพรรณที่คิดถึงเจ้าทุกวันคอยแจ่มจันทร์แม่แตงรมบายพื้นดินแรงแห้งไรแตงเหมือนคนมองไม่โปรดไปเป็นขวัญใจกลับสู่ไรนะสาวสวนแตง ข่าวสังคมเขาชมไม่สางวิทยุต่างๆมีคนขอเพลงให้ฟังทั้งวัน กลัวเจ้าเพลินจนลืมสุพรรณสวนแตงแหล่งเรารักมันเฝ้าคอยวันให้เจ้ากลับไป สาวสวนแตงแห่งเมืองสุพรรณที่คิดถึงเจ้าทุกวันคอยแจ่มจันทร์แม่แตงรมบายพื้นดินแรงแห้งไรแตงเหมือนคนมองไม่โปรดไปเป็นขวัญใจกับสู่ไรนะสาวสวนแตง
ยอด นี่ ที่เราได้ฟังนี้ไม่ใช่อาจารย์สุรพลนะครับ
ออฟฟิศกดออดให้หน่อยนะครับให้คุณตาคุณยายลงมารวมตัวกัน
อันนี้เป็น คุณลุงบวรศักดิ์นะครับนี่หนึ่งใน
กดออดให้หน่อยนะคะ
ผู้ หนึ่งในผู้สูงอายุนะครับที่อยู่ที่บ้านคนชรานี้นี่สุดยอดสวัสดีครับเสียงเพราะจังเลยครับวันนี้คุณลุงสุรพลหรือเปล่าครับ
เขาเขาว่ากันอย่างนั้นนะครับ
ไรกา ขอบคุณครับนี่นะฮะเมื่อกี้คุณลุงบวรศักดิ์เอ๊ะ น้ำเสียงละไม้คล้ายท่านอาจารย์สุรพลมากๆเลยนะฮะอ่าเดี๋ยวเราย้ำกันทีวันนี้เรามาอยู่ที่มูลนิธิวัยวัฒนานิวาสนะครับสถานสงเคราะห์คนชราที่จังหวัดสมุทรปราการนะฮะที่เรามากันวันนี้ อันนี้เสียงเสียงออด อันนี้จะเป็นที่เราได้ยินกันอยู่เป็นเสียงออดนะครับที่ทางมูลนิธิเนี่ยกดเพื่อที่จะเป็นสัญญาณให้กับทางผู้สูงอายุที่อยู่ที่มูลนิธิแห่งนี้นะครับนี่เห็นไหมพอกดปุ๊บเริ่มเดินลงมาแล้ว นี่ มูลนิธิที่นี่นะครับมี ผู้สูงอายุอยู่ทั้งหมดหกสิบคนหกสิบกว่าคนด้วยไม่ใช่หกสิบคนเฉยๆแบ่งเป็นผู้ชายประมาณสิบหกคนเอ้ยผู้ชายสี่สิบกว่าคนผู้หญิง สิบกว่าคน นะครับ ที่เรามากันในวันนี้อ่ะเดี๋ยวเราไปดูตรงนี้ก่อนเรามาเรานำน้ำส้มมาฟ้า
ฮัลโหลอันนี้เอาน้ำส้มมานะคะ อันนี้น้ำส้มจาก หมีดำ อร่อยมาก
อร่อยไหมพี่
ค่ะ อร่อยมากก็ฝากกันมาทำบุญกัน อันนี้แช่ฟรีซมาเลยเดี๋ยวก็จะ
อีจันใช่ไหม
เห็นอีจันค่ะ
หนูเป็นไหน
อันนี้พี่เอก พี่เอกสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
พี่เอกวันนี้เอาอะไรมาบ้างครับพี่
ก็เดี๋ยวทักนะครับมีวันนี้
วันนี้มีก๋วยเตี๋ยวเป็ดครับ
นะ
หุ้นส่วนผมทำมาสิบแปดปีแล้วครับก๋วยเตี๋ยวเป็ด
ที่มี วันนี้ได้กลับมาเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวเป็ดคุณตาคุณยายครั้งหนึ่ง
มีเยอะมากเลยอ่ะ
ครับ
นะแล้วก็
เนื้อเป็ดสิบสามตัวเลยครับ
วันนี้พอดีท่านเข้าไปข้างใน
เพราะปกติว่าท่าน
เห็นว่าเตาไอ้ขาเตาแก๊สมาผุจะหักอยู่แล้ว
ท่านจะทานกันหลายรอบครับสองสองเบิ้ลสองเบิ้ลสามกันเลย
นะครับแล้วเตาก็ตูดหม้อดำปีๆเลย้ท่านเลย
โอ เราให้
ครับ
บอก
เป็ดไม่อั้นเลย
ใช่
ทานได้เลยอันนี้อะไรครับพี่
ใช่ครับ อันนี้ผักกาดดองครับหุ้นส่วนผมทำมาเองสามสิบกิโล
ไปสั่งมาสองชุดท่านอยู่เลยนะครับเตาแก๊สชุดใหม่
แต่ว่าเดี๋ยววันนี้ให้ลองชิมแค่นี้ก่อนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยกินต่อ
สองคุณตาคุณยายกินอาหารอร่อยขึ้นเพราะว่า เป็นเพราะแก๊ส
และนี้ลอดช่องวัดเจด
แก๊สแก๊สมีไงแก๊สมีอาหารก็
อันนี้ลอดช่องมาจากวัดเจดครับเพราะว่าเราอยู่สมุทรสาคร
โหกัน
เลยเอามาและส่วนอันนี้ของเพจอีจันเอามา
อ่า พ่อแม่ลงมาวุฒ มองไม่เห็นนะเออ
จ้า ลูกเพจอีจัน
จาก
แหมมีหน้ามันอาวุธทิ้งยากนะ
ร่วมบุญมา
จากสมุทรอ่าสมุทรอะไรนะพี่สมุทรสาคร
เราอ่ะ
สมุทรสาครครับ
มาถึงนี่เลยสมุทรปราการ
ใช่ครับอันนี้
ป้าป้านวมจ๋า
ข้ามมาเลย
ลอดช่องวัดเจดดังที่สุดในสมุทรสาครแล้ว
ป้านวมอยู่ไหนเอ่ย
ครับ
โอ้เดี๋ยวต้อง
ป้านวมอยู่ไหนเนี่ย
ให้
ต้องชิม
ให้ทางคุณลุงคุณป้ากันได้ชิมกันก่อน
ใช่ครับ
แล้วให้ท่านผู้สูงอายุได้ชิมกันก่อน
ใช่ครับใช่ครับ
ป้าบุญมีจะเดินไปไหน
ครับ
เดี๋ยวป้าบุญไม่นั่งอยู่กับพี่ก่อนนะเดี๋ยวรอก๋วยเตี๋ยวเป็ดนี้เราทานก๋วยเตี๋ยวเป็ดกัน
เนี่ยเรามาดู เราเตรียมที่จะ
เอาค่ะวันนี้มีก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะคะพี่นีค่ะ
ทำ
พี่นีพี่นีนะคะ
พี่นีสวัสดีครับ
ค่ะ
จ้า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 
มีอะไรมาวันนี้ก๋วยเตี๋ยวเป็ดเนี่ยใครทำทำยังไง
เอ่อทีมงานเนาะแล้วก็ด้วยสนับสนุนของคุณส่วนเฮียเอกเนาะ
มีเฮเอกด้วย
เออมาช่วยกันทำแล้วก็ ดีใจที่จะมาดูแลคนแก่ได้นานๆทีเนาะไม่ว่างถ้าว่างจะมาบ่อย
ไม่ว่า
เตรียมมาเยอะเลยไหมพี่
นี่ทำเองลงมือทำเองเลยนะ
<laughs> ก็ทั้งหมด
เตรียมมาเองเลย
เมื่อกี้เขาบอกกี่ตัวจำไม่ได้
เมื่อกี้พี่เอกบอก สิบสามตัว
สิบสามตัว แล้วก็ซื้อกระดูกหมูอะไรเออเออพวกเด็กๆห่างหมด
ที่นี่หั่นเนาะ
มีรถช่องด้วย
มาหั่นกันที่นี่
ใช่หั่นเสร็จแล้ว
แต่ว่าเราเตรียมเครื่องมาเรา
ใช่ครับเตรียมน้ำซุปมาเตรียมอะไรมาเองแล้วก็เอาลอดช่องวัดเจดมาด้วยแล้วก็เพจอีจันเอาน้ำส้มมาด้วย
ใช่
ใช่ใช่
จ้า
น้ำส้มอร่อยอร่อย
จ้า
ของหมีดำ
อันนี้ก็ปรุงมาเองจากที่ที่ออฟฟิศครับพอแจ้เขาทำออฟฟิศเป็นเป็นครัว
ตอนนี้
เอาป้าหนูลงมาป้าโมไม่ไหวไม่
ครับ
เดี๋ยว
เป็นไรครับ
เดี๋ยวก็คือเขามารับเป็นถ้วยๆใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับ ครับแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเบิ้ลสองเบิ้ลสามครับ
แต่ก็ต้องเปิดฝาให้ด้วยนะคะบางคนมือเดียว
แต่ว่าพี่เอกพี่เอกมาที่นี่เคยมาที่นี่แล้วใช่ไหมครับ
อ่าเดี๋ยวเอาที่หลังแจกน้ำก่อนเลยครับ
ตัวผมมาเคยมาแต่ว่าไม่ได้บ่อยเท่าหุ้นส่วนหุ้นส่วนมาสิบแปดปีแล้วสิบแปดสิบแปดปี ไม่ได้สิบแปดครั้งนะ
แต่เป็นสาวน้อยอ่ะ
เออ มาตั้งเป็นสาวน้อยใช่
สาวน้อยๆอ่ะ ตอนนี้ก็เหลือ
มาตั้งแต่ยังสวยอยู่
ใช่
ตอนนี้ยิ่งสวยกว่า
สวยอ่ะ
<laughs>
มายิ่งสวย
เพราะเราทำบุญ
แต่ตัวผมเองอ่ะได้ได้มารู้จักที่เนี่ยก็เพราะว่าตอนนั้นมาล้างประชาเพราะว่าไต่ฮงกงอ่ะตรงริมถนนน่ะจะมีมีศาลไต่ฮงกงแล้วด้านหลังเป็นสุสาน
ใช่ใช่
อ่าแล้วตัวผมมาอยู่ในสมาสมาคมที่คอยช่วยล้างประชาอยู่แล้วแล้วคราวเอ่อคราวนั้นเนี่ยสมเด็จพระเทพเสด็จ
อีกนิดนึงให้มันสุก
ตัวท่านตัวท่านประธานเนี่ยป่วยต้องนั่งวีลแชร์ผมเป็นคนเข็นวีลแชร์ให้ท่านประธานเข้าเฝ้าสมเด็จพระเทพครับ ครับก็เลยได้รู้จักกับมูลนิธินี้ครับครับ
เลยได้ ชื่อมูลนิธิวัยวัฒนาวาส
วัยวัฒนา
ใช่ครับก็ก็แตกมาจากไต่ฮงกงครับ เจ้าของเดียวกันเจ้าของมีศรัทธามากก็ดูแลผู้สูงอายุมานานแล้ว นะครับ
ถือว่าเป็นเป็นที่เอกชนเนาะที่ที่ว่าได้ได้คือได้เห็นครั้งแรกเนี่ยก็มีความเรียบร้อยเนาะแล้วก็
ใช่ ครับ
ความสะอาดสะอ้านมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่นี่ก็มีความขาดแคลนเมื่อกี้นั่งคุยไปอ่ะคนดูแลคือพี่จิ๋มนะคะก็น้ำตาลวง <laughs> เราได้เจอผู้นางฟ้าแบบนี้แล้วเราคุยกันทุกคนก็จะมีทั้งความต้องเข้มแข็ง เพราะว่าแบกรับภาระบางอย่างที่มันหนักอยู่บนบ่าเนาะแต่ก็ด้วยหัวใจที่ยิ่งใหญ่ก็ทำให้เขาเนี่ยฝ่าฟันปัญหาเนี่ยมาได้เขาก็ดูแลมาเป็นสิบปีเหมือนกันค่ะ เหมือนชีวิตก็อุทิศที่นี่อันนี้ก็ได้คุยก็ได้ให้กำลังใจกันการที่ที่เราทราบเบื้องต้นก็คือว่าที่นี่จะมี คุณตาคุณยายเนี่ยรวมกันนะคะเดี๋ยวเก็บบรรยากาศไปได้เรื่อยๆเล็กเดี๋ยวพี่เล่าให้ฟัง ก็คือมีคุณตาคุณยายเนี่ยประมาณห้าสิบมีคุณตาห้าสิบท่านมีคุณยายสิบห้าท่าน แล้วก็จะมีติดมีผู้ป่วยติดเตียงอยู่ที่นี่สิบเอ็ดท่านค่ะ โดยปกติเนี่ยที่อยู่ได้ด้วยเงินรับบริจาค ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะไม่ได้มีไม่ได้มีธุรกิจอะไรอื่นๆแล้วก็ไม่ได้มีการแสวงหากำไรการที่จะมาอยู่ที่นี่ได้ก็มีเงื่อนไขก็คือต้องอายุ อย่างต่ำก็คือหกสิบห้าขึ้นต้องช่วยเหลือตัวเองได้ไม่มีโรคร้ายแรงไม่มีโรคติดต่ออะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ บางทีส่วนใหญ่ที่มาเนี่ยก็คือไม่มีครอบครัวไม่มีคนดูแลกับอีกส่วนหนึ่งก็คือลูกดูแลไม่ได้ก็เอามาส่งอันนี้ก็เป็น ปัญหาครอบครัวที่ที่เราก็จะได้เห็นนะคะว่าบั้นปลายของชีวิตเนี่ยเมื่อทำงานไม่ได้แล้วเนี่ยความยากลำบาก ก็ถ้าเราไม่ได้เตรียมตัวไว้เนี่ยก็ค่อนข้าง ต้องเผชิญในสภาวะที่ร่างกายเราก็ไม่มีแรงเนาะโรคภัยก็รุมเร้าอย่างเงี้ยค่ะก็ยังมีสถานที่สถานที่แบบนี้พอให้ได้พักพิงเขาก็จะมีเป็นห้องต่างๆนะคะที่จะทำให้อยู่ร่วมกันได้แล้วก็การอยู่ก็ต้องช่วยเหลือกันช่วยดูแลความสะอาดช่วยใครแข็งแรงก็ดูแลโอ้ยเห็นกินน้ำส้มแล้วชื่นใจอร่อยไหมตา เยี่ยมหน่อยสิ เยี่ยมโอ้ คนทำดีใจตายเลยหมีดำค่ะหมีดำน้ำส้มหมีดำ ก็ ใครแข็งแรงก็จะช่วยดูแลคนที่อ่อนแอกว่านะคะก็จะเป็นเหมือนสังคมที่มาอยู่ด้วยกันแล้วก็ดูแลซึ่งกันและกันในบั้นปลายชีวิตค่ะสิ่งสำคัญก็คือต้องมีชีวิตอยู่ให้ได้อย่างมีความสุข ในวันต่อวันที่นี่มีความขาดแคลนเหมือนสถานที่อนุเคราะห์ทั่วไปก็คืออ่าเรื่องอาหารเรื่องแพมเพิร์สเรื่องของ อุปกรณ์เครื่องใช้อะไรต่างๆค่ะถ้าใครได้เห็น Live นี้นะคะแล้วก็อยากจะทำบุญช่วยเหลืออนุเคราะห์ผู้เฒ่าผู้แก่ที่ที่มีบั้นปลายชีวิตที่ต้องการที่ไร้ที่พึ่งอะค่ะก็สามารถมาได้ที่มูลนิธิวัยวัฒนานิวาสนะคะมูลนิธิเนี้ยทำมานานมากหลาย หลายสิบปีแล้วค่ะแล้วก็ด้วยความมั่นคงของของผู้ก่อตั้ง ก็เลยทำให้ ผู้สืบทอดอะค่ะมีความตั้งใจในการที่จะดูแลต่อไป อันนี้คือผู้ผู้ก่อตั้งคือคุณซิ่วแซ่ตั้งอะนะคะ คุณตาซิ่วแซ่ตั้งซึ่งตอนนี้เสียไปแล้ว อันนี้คือคุณตา เป็นคนก่อตั้งมูลนิธินี้ขึ้นมาแล้วก็ด้วยความตั้งใจที่จะดูแลผู้เฒ่าผู้แก่ที่ไร้ที่พึ่งในยามยากของชีวิตวันปลายก็เลยทำให้อ่ามีการสืบทอดดูแลกันต่อมาอันนี้ก็เป็นเจนรุ่นที่สามแล้วค่ะที่ที่เป็นหลานของคุณลุงซิ่วนะคะ อันนี้วันนี้โชคดีมากเลยที่พี่เอกพี่ใจชวนจันหมานะคะมีว่าพี่นีเขาจะเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวเราก็เลยแบบโชคดีที่ได้เห็นเอ้ยไม่ใช่ได้ได้มาเห็นได้มารู้จักแล้วก็รู้สึกว่าอ๋อที่นี้ยังมีความต้องการอีกมากมายเลยทั้งในด้านจิตใจก็ก็สำคัญบางคนก็มาอยู่แบบซึมเศร้าเนาะบางคนก็ร้องไห้ รู้สึกว่า อยากกลับบ้านแบบว่าที่บ้านเนี่ยไม่พร้อมรองรับอย่างเงี้ยก็ก็มีเยอะค่ะบางคนก็แบบ ไม่มีครอบครัวเลยก็มี อันนี้ก็ชีวิตก็จะเป็น ความ โหดูดูเขากินน้ำส้มสิเขาชอบน้ำส้มฉันมากเลย
เมื่อกี้คุณยายคุณยายก็กินแล้วก็
เยี่ยมใช่ไหมรสชาติผ่านใช่ไหม รสชาติน้ำส้มเป็นยังไงบ้างคะ
ง่ายครับ
ใช้ได้นะอ๋อเขาบอกอร่อยเขาบอกส้มสามสายพันธุ์เลยนะมารวมกันเนี่ยอืมดีใจคุณยายชอบเนาะมันได้รสชาติเนาะอืมค่ะ เดี๋ยวดูก๋วยเตี๋ยวเป็ดนี่ก็อร่อยสุดเหมือนกันค่ะรอสักครู่นะคะ นี่ดูพ่อครัวซะก่อนอร่อยไหมอร่อยดูที่พ่อครัวเนี่ยแหละค่ะ
ถูกต้องเลยถูกตัวนะเนี่ยสมัยเด็กๆบ้านผมขายก๋วยเตี๋ยวเป็ด
โอ้แล้วดูเขาใส่เป็ดสิคะ
ใช่ผมว่าเป็นคนผมเป็นคนขายก๋วยเตี๋ยวเป็ดเองเลย
ใส่เป็ดแบบ ไม่ยั้งค่ะไม่ยั้ง
พิเศษ
เรามาแจก
พิเศษ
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 กินแล้วไม่มีวันลืม
เป็นก๋วยเตี๋ยวเป็ดที่ตั้งใจทำด้วยใจนะคะแล้วก็อยากให้คุณตาคุณยายเนี่ยได้ทานแบบมีความสุขค่ะอาหารร้อนๆนะคะเป็นเป็นเรื่องสำคัญกับสุขภาพค่ะเพราะว่าก็ได้บำรุงธาตุไฟเนาะบางทีเมื่อวันเมื่อวันซืนก็เพิ่งไปถวายก๋วยเตี๋ยวที่วัดเกาะกับท่านเจ้าอาวาสเอาก๋วยเตี๋ยวไปตั้งต้มเลยอ่ะ ทางพระก็ชอบมากเพราะว่าพระไม่ค่อยได้ฉันของร้อน
ๆพี่จันเชื่อแบบผมนะผมเคยไป เนี่ยอย่างเงี้ย เขาเรียกว่าไปไปเป็นเจ้าภาพอาหารให้กับ ผมค่อนข้างเซนซิทีฟกับผู้ใหญ่มากๆเลยผมเห็นคนอายุเยอะๆคุณตาคุณยายที่แบบไม่มีคนดูแล ผมค่อนข้างเซนซิทีฟมากเคยไปนั่งคุยแล้วร้องไห้อ่ะ เราสงสารเขาว่าเพราะบางทีเขา
ช่วยตัวเองยาก
อืมเขาช่วยตัวเองไม่ได้อะพี่
จริงๆแล้วว่าเรื่องร่างกายพี่ว่าเป็นเรื่องหนึ่งแต่เรื่องจิตใจก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าทุกอย่างพี่ก็เชื่อว่ามันก็มีเหตุมีผลของของ
แต่ละคน
ของแต่ละครอบครัวเนาะเราก็ไม่ได้จะเบลมว่าว่าอันนี้เป็นเรื่อง เป็นเรื่องอะไรแต่ว่าทุกอย่างก็มีเหตุมีผลหมดแต่ว่าในรุ่นอย่างเราเราเงี้ยสิ่งที่เราเห็นหรือว่าสิ่งที่เราเป็นข้อมูลก็ต้องทำให้เราต้องเรียนรู้ว่าเฮ้ยเราต้องดูแลตัวเอง ตั้งแต่วันนี้เตรียมตัวไว้ยิ่งคนโสดนะยิ่งคนไม่มีครอบครัวอย่างเงี้ยก็ต้องเฮ้ยเตรียมไว้นะว่าอนาคตจะยังไงอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
มัน ความแก่มันมาแน่นอน
ครับ
ความตายมาแน่นอนฉะนั้นเราคงทะเลาะกับสัจจะของชีวิตไม่ได้แต่ว่าเราเตรียมตัวได้ตั้งแต่วันนี้สี่สิบห้าสิบเตรียมตัวได้แล้วค่ะว่าเดี๋ยววัยชราจะไปอยู่ที่ไหนนะคะเดี๋ยวส่องก่อนเดี๋ยวมาขอพี่ติ๋ม <laughs> พี่ติ๋มคะมีห้องเผื่อไหมคะ
ห้องว่างสักห้อง
เนี่ยก็ขอบคุณนะคะอยากขอบคุณพี่นีอยากขอบคุณพี่เอกพี่ใจแล้วก็ทีมงานมากๆนะคะในทุกคนที่ได้มาช่วยกันเติมเต็ม ในภาวะขาดเนี่ย แล้วเรามีของมาให้สักนิดสักน้อยมันไม่ได้จะทำให้ทุกอย่างมันเต็มในเฟรมสมมติถ้าสมมติว่าเป็นเฟรมภาพมันก็คงไม่ได้เป็นทำให้ภาพนี้สมบูรณ์แต่มันก็เป็นการต่อกันให้เกิดเป็นภาพที่สวยงาม คนอื่นคนนึงก็ต่อกันนิดนึงคนนึงก็ต่อกันน้อยนึงก็มันก็ยังยังดีกว่าที่มันจะถูกทอดทิ้งหรือไร้ การซึ่งการดูแลนะคะ สวัสดีลูกเพจนะคะตอนนี้เหลืออยู่ไม่เยอะแล้วขอบคุณลูกเพจทุกคนที่ยังเฝ้าติดตามเนาะอันนี้เป็นการบอกบุญนะวันนี้มันทำบุญด้วยกันก็ขอให้ทุกคนอนุโมทนาในบุญนี้นะคะก็ไม่ได้มาส่งใจมาได้ค่ะ
ตายายไม่ต้องปรุงแล้วนะครับน้ำก๋วยเตี๋ยว
แล้วถ้าใครอยากจะ มาร่วมหรือได้มาทำบุญที่นี่นะคะขอฝากชื่อมูลนิธิวัยวัฒนานิวาสค่ะอยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการนะคะว่างๆก็ถ้าใครว่างหรือใครพอมีกำลังพอก็มาสนับสนุนคุณตาคุณยายให้กำลังใจกันได้ที่นี่นะคะก็ไม่ไม่ไม่เคยไม่เคยได้ยินชื่อนี้มาก่อนเดี๋ยว
เจ้าภาพทำอร่อยเรียบร้อยไม่ต้องปรุงแล้วนะครับเออ
ใช่ครั้งแรกเหมือนกัน
คือ มันมันคงคนละโซนกับของเราเนาะเราก็รู้จักแต่บ้านพักคนชราบางแคอะไรเงี้ยนะ
อืมเลข
ฮะ
เลขบัญชี
เลขบัญชี อ๋อนี่มีเลขบัญชีด้วยนะคะเดี๋ยวเราถ่ายไปดีกว่าอ่าเดี๋ยวถ่ายไปแล้วเดี๋ยวจะเล่าเรื่องนี้ให้ฟังอีกทีถ้าใครอยากจะสนับสนุนนะคะจะเป็นเงินทองเล็กๆน้อยๆจะเป็นอาหารจะเป็นแพมเพิร์สจะเป็นอ่าอุปกรณ์อะไรที่เกี่ยวกับคนแก่คนชราที่นี่คิดว่าจำเป็นหมดนะคะ
เนี่ย อ่ะเดี๋ยวถ่าย
ตอนนี้มีบางท่านก็ลงมาไม่ได้บางท่านก็อยู่อยู่ต้องทานข้างบนเพราะว่าน่าจะเดินไม่สะดวกแล้วอะไรเงี้ยค่ะเขาก็จะเอาไปเสิร์ฟค่ะ ตอนนี้มีคนชราอยู่ที่นี่ประมาณหกสิบห้า นะคะมีติดเตียงอีกสิบเอ็ดมีเจ้าหน้าที่อยู่แค่สิบสองคนเองค่ะแต่ว่าทุกคนก็ช่วยเหลือกันเนาะ ถ้ามีอะไร ก็มาเยี่ยมมาเยียนกันได้นะคะ
ผู้หญิงมาทีละห้าคนครับ
นี่คือ
อ่าลุกขึ้นมาทีละห้าคนครับ
เนี่ยการลุกขึ้นก็ไม่ได้จะง่ายนะคะก็จะแต่ก็จะต้องแบบให้อยู่เพื่อมีการเคลื่อนไหวค่ะเพราะว่ายิ่งคนแก่เนี่ยการเคลื่อนไหวยิ่งสำคัญเนาะถ้าอยู่เฉยๆอยู่นิ่งๆอ่ะเขาจะยิ่งข้อก็จะเริ่มติดอะไรก็จะเริ่มลำบาก น่ารักมากโอ้ใช่ใช่น้ำร้อนระวังนะคะ
ไปนั่งที่
น้ำ
ไปนั่งที่ยายกลับไป
โอ้โหภาพนี้สวย ภาพนี้สวยมากที่เล็งๆเห็นมือไหม
น้ำร้อนมากป้านวลจ๋าป้านวล
ร้อนมากนะคะ คือถ้าซื้อก๋วยเตี๋ยวร้อนๆอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ค่ะพี่พี่จิ๋มก็เลยบอกว่าเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวจะเอาไปเสิร์ฟเองนะคะ ให้ ให้ ค่ะเขามีชามเป็นของตัว มีชามเป็นของตัวเองด้วย อืมมีชื่อด้วยมีชามเป็นของตัวเองแล้วก็มีชื่อนะคะ อยู่ที่นี่ น่าจะต้องต้องดูแลตัวเองกันพอสมควรค่ะเพราะว่าเจ้าหน้าที่ไม่เยอะนะคะ นี่ถ่ายพี่นี่ตักก๋วยเตี๋ยวแล้วใช่ไหม นี่ก็ไม่ธรรมดานะคะคนที่ทำนี่ระดับเศรษฐีทั้งนั้นเลยนะคะทำอสังหาริมทรัพย์ค่ะ อัคระ ที่ดินเอกอัครที่ดินนะคะอันนี้ก็คือวันนี้ก็มากลายเป็นทำก๋วยเตี๋ยวแล้วค่ะ นี่คือจิต จิตใจของผู้ใจบุญจริงๆนะคะทำเองกับ คะไม่ได้ว่ามาถึงแล้วก็มาให้คนอื่นทำพี่เอกพี่ใจก็ทำเองกับมือทุกอันทุกครั้งที่เวลาไปทำโรงทานด้วยกันก็จะเจอภาพนี้ตลอดค่ะ ไม่อยากจะเชื่อเลยนี่คือระดับ เศรษฐีบ้านเรานะเนี่ยอืม เป็นวีรยุทธ์ ถามคุณยายที่อร่อยไหม ร้อนนะจ๊ะร้อนนะจ๊ะยาย